สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เรากลับมาพบกันในพระคำยามเช้าค่ะ พี่น้องคะมีหลายคนพูดว่าการดำเนินชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางใช่ไหมคะ ถ้าการดำเนินชีวิตเหมือนกับการเดินทาง หลายครั้งเราก็จะไปถึงที่หมายได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยก็คือเราจำเป็นต้องมีแผนที่ หลายครั้งเราก็ดำเนินชีวิตไปแบบสุ่มเสี่ยง หรือว่าแบบเดาเอาเดินไปเรื่อยๆในอนาคตโดยที่เราไม่รู้ เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครรู้อนาคตใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้พระวจนะของพระเจ้ากำลังจะบอกว่าการที่จะดำเนินชีวิตไปโดยที่เราไม่หลงทางไม่ไปผิดทางนั้น พระวจนะของพระเจ้านั้นสามารถช่วยเราได้ เราจะมีโอกาสได้มาดูพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบสามในตอนที่มีชื่อว่าชีวิตที่ไม่หลงทาง
พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อเก้าถึงสิบสาม หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์แสวงพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า สาธุการแด่พระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากของข้าพระองค์ ถึงบรรดากฎหมายแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์
พระวจนะของพระเจ้าที่มีโอกาสได้ใคร่ครวญเมื่อสักครู่ตั้งแต่ข้อที่เก้าเป็นต้นมา ได้พูดถึงการท้าทายของผู้ที่เขียน ตั้งคำถามกับผู้ที่อ่านว่าหนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยพี่น้องที่รักว่าเราเองนั้นจะดำเนินชีวิตไปอย่างบริสุทธิ์หรือถูกต้องได้ตลอดเวลาหรือไม่นะคะ นี่เป็นสิ่งที่ ผู้เขียนกำลังชวนให้เรามีโอกาสได้ทบทวนตนเอง และผู้เขียนได้แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าอยากจะเดินในทางที่ถูกต้องเดินในทางของพระเจ้าอย่างดีและปลอดภัย คือการที่เราจะต้องทำกระบวนการสามสอ นะคะกระบวนการสามสอโดยสอที่หนึ่งอยู่ในข้อที่สิบ ที่บอกว่าข้าพระองค์แสวงพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ สอที่หนึ่งในข้อนี้คือแสวงหาพระองค์ แสวงหาพระเจ้านะคะการที่เราจะดำเนินไปในชีวิตอย่างถูกต้องการที่เราจะไปถึงจุดหมายอย่างถูกต้องเราจำเป็นจะต้องถามผู้ที่รู้เส้นทางชีวิตของเรา นั่นก็คือพระเจ้า ไม่มีมนุษย์คนไหนค่ะที่รู้เส้นทางที่ดีที่สุดแม้ว่าทุกวันนี้มนุษย์อาจจะบอกว่าชีวิตของเราเราเป็นคนเลือก ใช่ค่ะชีวิตของเราเราเป็นคนเลือก แต่ว่าผู้ที่สร้างเราเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรา วันนี้เราอาจจะเลือกได้หลายสิ่งแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราเลือกจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นการแสวงหาพระเจ้าจะเป็นการกำหนดจุดหมายปลายทางของชีวิตอย่างถูกต้อง วันนี้พี่น้องได้เข้าหาพระเจ้า ให้พระเจ้ามีโอกาสได้ช่วยเราในการกำหนดจุดหมายปลายทางของเราแล้วหรือยัง เราจำเป็นจะต้องไต่ถามตัวเองในวันนี้ และในข้อที่สิบเอ็ด พูดถึงสอที่สอง คือสอของการสะสมพระคำของพระเจ้าได้กล่าวดังนี้ว่า ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ พี่น้องที่รัก การที่เราดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องและไม่ผิดพลาดคำว่าบาปเนี่ยเป็นการที่หมายถึงเราพลาดไปจากเป้าหมายของพระเจ้า บาปแปลว่าพลาดไปจากเป้าหมายของพระเจ้า เราจะมั่นใจได้ไงว่าเราจะไม่หลงทางเราจะไม่พลาดไปจากเป้าหมายของพระเจ้าก็คือเราจำเป็นต้องสะสมพระคัมภีร์สะสมถ้อยคำของพระเจ้าด้วยเหตุผลนี้คริสตจักรของพระเจ้าจึงพยายามหนุนน้ำใจพี่น้องให้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่ฟังในวันอาทิตย์การฟังในวันอาทิตย์เป็นการศึกษาเบื้องต้นพี่น้องที่รักแต่ว่าถ้าเราจะศึกษาอย่างอย่างลึกซึ่งจะช่วยได้มากในการดำเนินชีวิตจำเป็นต้องเข้า เรียนในชั้นเรียนพระคัมภีร์เพิ่มเติมหรือศึกษาแบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงหรือการเรียนพระคัมภีร์ส่วนตัวต่างๆนี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราหรือการท่องจำพระวจนะของพระเจ้าอ่านพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอสิ่งนี้จะช่วยได้มากเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าจะคอยย้ำเตือนเราทั้งหลายที่จะ ทำให้เรานั้นไม่พลาดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า และในข้อที่สิบสองได้พูดถึงสอที่สาม นั่นคือการคือการสรรเสริญพระเจ้า คือการสรรเสริญพระเจ้า ในข้อที่สิบสองบอกอย่างนี้ว่าข้าแต่พระเจ้าสาธุการแด่พระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากของข้าพระองค์ถึงบรรดากฎหมายแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ สอสุดท้ายคือสองการสรรเสริญ คือสอของการที่จะสาธุการ เป่าประกาศถึงความดีงามของพระเจ้า บางครั้งบางคราถ้าเราเองสะสมบางสิ่งไว้ในความคิดของเราอยู่เสมอ เราไม่เคยได้พูดออกมาบางครั้งบางคราเราก็อาจจะลืมง่ายๆหรือการที่เราเองนั้นเพียงแค่อ่าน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 แต่ไม่มีโอกาสได้ประกาศออกมาในชีวิตของเราหรือพูดออกมาในชีวิตของเราสิ่งนั้นก็อาจจะไม่เป็นผลก็ได้ พี่น้องที่รักความเชื่อที่อยู่ข้างในต้องสำแดงออกออกมาทางการพูดด้วยออกมาทางการกระทำด้วยดังนั้นการที่เรานั้นจะดำเนินไปกับพระเจ้ายังไม่หลงทางเราจำเป็นต้องสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอ การสรรเสริญพระเจ้านั้นหมายถึงการที่เราใคร่ครวญพระเจ้าของพระเจ้าแล้วรู้สึกว่ามันดีเราเองก็บอกต่อต่อคนอื่นบอกคนอื่นว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกต้องเราบอกต่อไปเรื่อยๆบอกต่อไปเรื่อยๆและยืนยันกับคนอื่นๆให้เห็นว่าพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านเนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราอย่างไรอัศจรรย์อย่างไรในชีวิตของเราให้เราสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าแล้วแล้วเราเห็นผลดีของพระวจนะนั้นให้เราสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอ นั้นสามสอนี้จะช่วยทำให้เรานั้นไม่หลงทาง คือสอของการแสวงหาพระเจ้าเสมอให้พระเจ้ากำหนดเป้าหมายให้กับเราสอของการสะสมพระวจนะของพระเจ้าเสมอให้เราศึกษาทบทวนถ้อยคำของพระเจ้าและสอสุดท้ายให้เราสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเราดูพระวจนะของพระเจ้าแล้วทำตามแล้วมันดีให้เราเองสรรเสริญออกไปประกาศออกไปให้ข้อความนี้เป็นจริงเสมอในชีวิตของเราและผู้อื่นด้วยเราจะมีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงสร้าง พระองค์ทรงให้สิทธิ์ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเลือก เลือกอะไรก็ได้ตามที่ข้าพระองค์ทั้งหลายพอใจแต่วันนี้พระวจนะของพระเจ้ากำลังท้าทายให้เราเลือกที่จะอยู่ในทางของพระองค์ คือเลือกที่จะไปกับพระองค์เลือกที่จะแสวงพระองค์เลือกที่จะสะสมถ้อยคำของพระองค์และเดินตามพระองค์ติดตามไป ขอพระเจ้าเมตตาที่เราทั้งหลายจะยึดมั่นในพระองค์และพร้อมที่จะมีชีวิตไปกับพระองค์เพื่อเราจะมั่นใจได้ว่าเราจะรักษาทางในชีวิตของเราให้อยู่ในทางบริสุทธิ์ได้ ขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยข้าพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าท่านจะไม่เดินหลงทางไปจากพระเจ้า
ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากพี่น้องไว้อย่างนี้นะคะว่า เดินตามแผนที่ของพระเจ้าชีวิตไม่มีวันหลงทาง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ